สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันใน อี พี ที่สองนะคะ อี พี แรกเราค้างกันไว้ที่ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยคืนนี้ ที่เราจะพูดถึงนี่คืนนี้ นี่เราค้างกันไว้นะคะ อี พี แรกเราพูดถึงนาฏยศัพท์ไปแล้วนะคะ อันนี้เรามาดูภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยหรือภาษาท่า เป็นท่าทางการร่ายรำเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและสื่อความหมายมาสู่ผู้ชม โดยแบ่งออกเป็นสามประเภท คือ ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด เออ ภาษาท่าที่ใช้แทนกิริยาอาการ และภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ที่เราจะมาฝึกกันวันนี้ มีดังนี้ อ่า วันนี้เราจะมาฝึกภาษาท่ากัน มีดังนี้ มีท่าอะไรบ้าง เราไปดูกัน แหม ดังแบบสวย ท่านก หรือท่าบิน อ่า ตามรูปเลยนะคะ ตามรูปเลย มือนี้อยู่อย่างนี้ เออ บิน บิน บินทลาทลาเล่นลม บินล่อง บินลอย บินทลาทลาเล่นลม บินล่อง บินลอย แหม เก่าไปไหมล่ะเพลงนี้ <laughs> อ่ะ นี่คือภาษาท่า ท่านก เป็นภาษาท่าที่เรียนแบบมาจากธรรมชาติ หรือเรียนแบบมาจากสัตว์ ท่าบินก็คือนกบินไง เรียนแบบมา เรียนแบบมาจากนกนี่แหละ คือเป็นท่าทางทางธรรมชาตินะคะ ต่อไป ถ้ารัก อืม ถ้ารัก เขารักตัวเองนะ อืม จุบุจุบุ ถ้ารัก ถ้ารัก เป็นภาษาท่าที่เอาไว้บอกรัก เออ สมมุตินักเรียนนะคะ รักใครอยู่คนหนึ่งแต่ไม่กล้าบอกรักเขา เวลาเขาเดินผ่านก็ทำอย่างเงี้ย รักนะตัวเอง แต่พูดในใจนะ ไม่กล้าพูดออกไป เดี๋ยวโดนเท เดี๋ยวจะนกนะคะ เออ ภาษาท่าเนี่ย ท่ารัก เป็นภาษาท่าที่ใช้แทน เอ่อ อาการนะคะ อาการ ใช้แทนกริยาอาการ เออ อาการรักเราเกิดความรู้สึกรัก กิริยาอาการความรู้สึก รู้สึกรักเขา ไปท่ายิ้ม อืม ยิ้ม ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ เวลาคนที่เราชอบเดินผ่านมา อุ้ย ยิ้ม ยิ้ม ฉันมีความสุข ฉันก็ยิ้ม ยิ้มซ้าย ยิ้มขวา ถ้ายิ้มนะคะ เป็นภาษาท่าที่ใช้แสดง ความรู้สึก กิริยา อาการ เออ ถ้ายิ้ม เรารู้สึกอารมณ์ อารมณ์ดี ยิ้มไหม ยิ้มสิ อารมณ์ มีความสุขยิ้มไหม ก็ต้องยิ้ม ใครมีความสุขทำหน้าบึ้งเหรอ ไม่ใช่ มันจะบึ้งยังไงเรา เออ มีความสุขเราก็ต้องยิ้มสิคะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะ ถ้ายิ้มเยอะๆจะเป็นคนที่น่ารัก อืม ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชม ยิ้มเก่ง ยิ้มบ่อยๆ แต่ถ้ายิ้มนานๆจะเป็นเป็นคนบ้านะ ยิ้มนานๆ ยิ้มคนเดียวจะเป็นคนบ้านะ เพราะฉะนั้นเวลายิ้มเนี่ยต้อง รู้จักยิ้ม ยิ้มให้เฉพาะคนที่เราอยากยิ้มให้ เออ ต่อไป ถ้าอาย อุ้ยอาย ดิฉันอายจังเลยค่ะ คุณผู้ชายค่ะ ฉันอายจังเลยค่ะ แหม ถ้าอายนะคะ เป็นอาการเขิน เขินของผู้หญิง เขินของตัวนาง โอ้ มันเขินมันก็เลยต้องอาย อุ้ยกระมิดกระเมียน เอียงซ้าย เอียงขวา แหมพระเอกชมนิดยอหน่อยเราก็อาย นางเอกเก่า อาย อุ้ยเขิน เล่นละครเนี่ยเป็นนางเอกตลอด อย่าไปบอกใครนะ อายเขา อาย เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว ต่อไปตัวเรา ถ้าตัวเรา ตัวเรา ชี้มาที่กลางอกนะครับ ถ้าตัวเราเป็นการบอกถึงตัวเองเนี่ย เนี่ยตัวเรา นี่เอา เดี๋ยวลองทอสุดท้ายเราเอาท่ามารวมกัน ดูมันจะได้เป็นคำพูดไหม เออ เดี๋ยวถ้าตัวเราเป็นการแนะนำตัวนะคะ ต่อไป ตัวเธอ ถ้าตัวเธอ นี่ เออ ถ้าตัวเธอ ชี้ไปอย่างหวานหวาน ตัวเธอ ไหนไหนไหน ลองสิ ลอง ไหนลอง ลอง เออ เรา เรานะ ถ้าเราชี้ไปที่อก อ่า นักเรียนลองพร้อมกัน อ่า มาลองพร้อมกัน ถ้าตัวเราเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนที่จะลอง คุณครูขอวาร์ปก่อน วาร์ปก่อน วาร์ปตัวเองแป๊บหนึ่ง ชูวับวิ่ง อ่ะ มาแล้ว แหม่ ก่อนที่เราจะ ลองกัน มา เรามาดูเมื่อกี้ มีท่าตัวเรา จีบไปที่อก ตัวเรา ตัวเรา รัก อ้าว ทำท่ารัก รัก รักใคร รักตัวเธอ อ่า เดี๋ยวลอง ลองทำอีกหนึ่งรอบ ลองทำอีกรอบ ฉัน อ่ะ ใช้แทนว่าฉันละกัน ฉัน ฉัน รัก เธอไหมเออใช้ได้เออ ลองทำดูลองทำดูวันนี้ ครูเฟย์คนสวยมีคำถามอยากจะถามน้องๆทุกคน ข้อที่หนึ่ง ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ท่าใดบ้าง ที่เลียนแบบมาจากท่าทางธรรมชาติเมื่อกี้คุณครูเฟย์บอกไปแล้วเมื่อกี้ครูเฟย์บอกไปแล้วนะคะมีอยู่ท่าหนึ่งเลียนแบบมาจากธรรมชาติถ้ารู้แล้วคอมเมนต์ คอมเมนต์ลงมานะคะในคอมเมนต์ ข้อที่สอง ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ท่าใด ที่แสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกมีกี่ท่านะอารมณ์ความรู้สึก คอมเมนต์มานะคะถ้าทราบคำตอบแล้วคอมเมนต์มาให้คุณครูชื่นใจนิดนึงนะคะวันนี้นะคะ อี พี ที่สอง ครูครูเฟย์ฝากไว้แค่นี้นะคะติดตามคุณครูด้วยนะคะว่า อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะวันนี้ครูเฟย์คนสวยขอลาไปก่อนนะคะและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูเฟย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวไฮดรอลิกเดี๋ยวจะมีไฮดรอลิกจะมีไฮดรอลิก บ๊ายบาย